สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องกินกับเก๋ Channel นะคะ วันนี้ก็มีเมนูกุ้งดองนะคะ แล้วก็สาหร่ายนะคะ วันนี้ก็มาพบทุกคนนะคะ แล้วก็มาทานข้าวกันค่ะ มื้อเย็นนะคะ กุ้งดองซอสเกาหลีค่ะ ดองเองอีกแล้วนะคะ น้ำจิ้ม เอาหางออกก่อน อร่อยค่ะ แล้วก็เป็นเมนู หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ค่ะ หอยแมลงภู่นึ่ง ตัวไม่ค่อยใหญ่ น้ำจิ้มแซ่บมาก ตะไคร้โหระพา เรากินกันง่ายๆค่ะ ดองกุ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน อาหารออกเลย <coughs> น้ำดองคือแซ่บมาก อร่อยมาก แซ่บค่ะ น้ำจิ้มน้อยนิดน้อยนิดมาก กรอบ หอยไม่สดใช่ไหม ใช่ปะ
แล้วตัว เละ ตัวไม่ได้เรื่องเลย
หอยแมงภู่ อบไหมแบบนี้ นึ่ง อบใส่ฟอยล์อบไหม
อืม ใช่ฟอยล์อบ
เลิกงานกันมืดเขาก็ซื้อ แต่กุ้ง ดองเอง ซื้อกุ้งมาดอง กุ้งดองซื้ออ่ะ 10 ตัวนี่150 บาทได้นะ
อืม ได้
เกดซื้อมาที่ตลาดนั้นอะ ไซส์นะโลละ180อยากกินกุ้งดองก็ซื้อไปก่อนเนี่ย
ใส่
ตัว180 บาท เอ้ย ไม่ใช่
โล
โลละ180เนี่ย ซื้อมา แก้อยากประมาณ13 ตัว50 บาท
เรามีน้ำดองอยู่แล้ว
เอามาแกะดอง มีน้ำดอง คืนเดียวได้กินเหมือนกัน ตามน้ำจิ้มเอา
ครับ
ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้แช่โซดาเมื่อวานอะ แต่ล้างสะอาดแล้วล่ะ ล้างสะอาดซับน้ำ ล้างให้สะอาดค่ะ ซับน้ำแล้วก็ เรียงในกล่อง เทน้ำดอง
เนื้อหวานมาก เนื้อหวานมาก
เทน้ำดอง คืนเดียว ใครมีพริกก็หั่นพริก มีงาก็โรยได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่คาวเหมือนกัน ดองอย่างเงี้ยอร่อยแซ่บเหมือนกัน น้ำดองสดได้อะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพอหอมปากหอมคอกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ช่องกินกับเก๋ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ